3 เคล็ดลับสำหรับคนที่เป็นฝ้ามีผิวแห้งนะคะ เนื่องจากว่าลูกค้าถามเข้ามาว่าผิวแห้งมากๆ ผิวกร้านเลย ยิ่งผิวแห้งมากเมื่อไหร่ฝ้ายิ่งเห็นชัดเท่านั้น ตอนนี้ฝ้าเพียบเลย ไม่ว่าจะใช้อะไรผิวก็ยังแห้งอยู่ ฝ้าก็ชัดมากๆ ทั้งๆที่ใช้ของมีราคาบำรุงเยอะมากมาย มากมายคำนี้นะคะ คือใช้มากกว่า 6-7 ตัวอีกในแต่ละวัน วันนี้เราจะให้เคล็ดลับเลยกับลูกค้าท่านนี้เราเห็นเลยว่าสิ่งที่ควรจะเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมหรือว่าปรับปรุงเนี่ยมีอะไรบ้างเลยอยากจะมาแชร์กันนะคะ ข้อแรกค่ะ นั่นก็คือการที่เราบำรุงมากๆ แต่ว่าบำรุงเน้นเรื่องการผลัดเซลล์ผิวทั้งนั้นเลยก็คือ whitening นะคะ ไม่ว่าจะเป็นวิตามินซีนั่นก็คือผลัดเซลล์ผิว ไม่ว่าจะเป็นถ้ากลุ่ม AHA BHA Retinol พวกนี้สามารถจะทำให้ผิวเราบางลงได้ และก็ไวต่อแสงค่ะ เหมือนคุณผลัดเซลล์เยอะๆบ่อยๆนะคะ ใช้เต็มไปหมดเลยหลายๆตัว นั่นก็ทำให้ผิวของคุณบางลงออกไปเจอแสง ไวต่อแดดฝ้ามันก็ขึ้นหน้ามันก็แห้งค่ะ ข้อที่ 2 ลูกค้าถามว่าใช้โทนเนอร์ได้ไหม ต้องบอกเลยว่าถ้าคุณใช้โทนเนอร์แล้วมันมีแอลกอฮอล์ด้วย แน่นอนผิวยิ่งแห้งนะคะ ไม่แนะนำให้ใช้งดใช้ไปเลย และโทนเนอร์ก็ไม่ได้มีความจำเป็นต่อผิวค่ะ เราสามารถล้างหน้าให้สะอาด แล้วก็ล้างตามด้วยน้ำเย็นเพื่อกระชับรูขุมขนก็ได้แล้วแค่นี้นะคะ และที่สำคัญหลังจากล้างหน้าก็ทาบำรุงทันทีไม่เกิน 3 นาทีทอง ตรงนี้สำคัญที่สุดค่ะ เพื่อให้บำรุงมันเข้าไปถึงข้างใน ข้อที่ 3 นะคะ สิ่งที่เราเน้นย้ำนั่นก็คือเรื่องของผิวแห้งก็ควรจะดื่มน้ำให้มาก ตั้งเลยว่าเราจะต้องดื่มให้ได้วันละ 2-3 ลิตร และข้อสำคัญอีกข้อหนึ่งที่เกดอยากจะแทรกเลยก็คือ เมื่อเราเนี่ยผิวแห้งการป้องกันผิวจากแสงแดดสำคัญมากๆนะคะ ต้องทากันแดดทุกวัน และทาให้ถึง 2 ข้อนิ้วชี้ ลักษณะคืออ้วนๆอย่างนี้เลยนะคะ ครีมต้องเยอะขนาดนี้ แบ่งทาทีละครึ่งค่ะ เพราะทาน้อยก็เท่ากับว่าคุณได้ SPF น้อยไม่ตามข้างขวด และก็ต้องทาซ้ำระหว่างวันทุก 2-3 ชั่วโมงด้วย ก็เป็นเคล็ดลับดีๆที่แบ่งปันให้กันนะคะสำหรับใครที่มีปัญหาผิวแห้งลองปรับใช้ดู แล้วก็ลองเลี่ยงจากแสงแดดจัดๆ และก็งดเรื่องของการขัดการพอกขัดบ่อยๆ ผิวก็ยิ่งแห้งค่ะ แล้วก็ปรับดูเรื่องของสบู่ด้วย ถ้าเกิดไม่อยากผิวแห้งก็ต้องเลี่ยงพวกสารซัลเฟตหรือสารเพิ่มฟอง หน้าก็จะนุ่มเนียนใสได้นะคะ และมีคำถามอีกนิดนึง ลูกค้าถามว่า cleansing ใช้ได้ไหม cleansing ใช้ได้ค่ะ จำเป็นมากๆด้วย ยิ่งคุณใช้ กันแดดยิ่งคุณมีการ makeup ผิวนะคะ มีการทาหน้าแต่งหน้าต้องใช้ cleansing ก่อนการล้างหน้าค่ะ ด้วยความปรารถนาดีจาก KETHY นะคะ และสำหรับใครที่หาชุดดูแลฝ้าที่ปลอดภัยไร้สารไม่กัดลอกเกตมีแนะนำเช่นกันค่ะ 3 ชิ้น 3 ขั้นตอน นี่เลยนะคะ ถ้าเรื่องฝ้าต้องตัวนี้เลยที่สุดของเซรั่มฝ้าหน้ากระชับระดับยีนจาก KETHY ลดเม็ดสีเมลานินถึงระดับยีน ฝ้ากระจุดด่างดำความหมองคล้ำเอาอยู่ ช่วยเติมน้ำให้ผิวด้วย ผิวก็ชุ่มชื้น อิ่มน้ำขึ้น เปล่งปลั่ง และก็ยังกระชับรูขุมขน แล้วก็ช่วยลดริ้วรอยด้วยนะคะ แล้วก็ลดอาการแสบแดงแสบกร้าน ตัวนี้แนะนำเลยใช้เช้าเย็นผิวคุณจะดีขึ้น ชุ่มชื้นขึ้น ทาครีมทาแป้งได้ติดดีขึ้น ในขณะเดียวกันเขาก็ช่วยลดฝ้าด้วยโดยผิวไม่แห้งกร้านค่ะ ถัดมากันแดดจำเป็นนะคะ ก็แนะนำตัวนี้ ที่สำคัญคือถ้าคุณมีผิวแห้งกันแดดตัวนี้เขาจะเป็น 4 in 1 เลย มันจะมีบำรุงในตัวด้วย น้ำมันจากเมล็ดแอลมอนด์น้ำมันจากมะพร้าวนะคะ น้ำมันมะพร้าว น้ำมัน shea butter แล้วก็วิตามิน B3 แล้วก็กันแดดได้ 50 เท่า PA บวกบวกก็คือกันได้ทั้ง UVA UVB แสงสีฟ้า แนะนำเลยนะคะ BB กันแดด KETHY SPF 50 PA บวกบวกค่ะ ตัวนี้ไม่มันไม่เหนียวไม่วอกไม่เยิ้ม ทาทับเมคอัพระหว่างวันได้ด้วย ขั้นตอนสุดท้ายล้างหน้าได้ดีไม่แห้งตึงด้วย สบู่สมุนไพร handmade ว่านนางคำจาก KETHY ชุดนี้นะคะ ใช้แล้วผิวนุ่มเนียนใสฝ้าจางลง รีวิวปังมากๆ เยอะมากๆ ในราคาพิเศษเพียง 1,260 บาทเท่านั้น ส่งฟรีทั่วไทย ฝ้าเป็นแล้วไม่หายขาด แต่สามารถดูแลให้จางลงได้อย่างถูกวิธี มีอะไรปรึกษา KETHY นะคะ เราเป็นกำลังใจให้ทุกเคสค่ะ ขอบคุณมากค่ะ